พรุ่งนี้จะทำขนมค่ะ ขนมเทียน ไส้เค็มด้วย ไส้หวานด้วย
ไส้หมูได้
ไส้เค็มก็ใส่หมูไง
ไส้หมูได้ บ่ได้ บ่ได้ คือไส้หมู
ไส้หวานก็ใส่มะพร้าวขูด โอ้ แต่ไม่มีงาคั่ว แต่งา โอ้ย ลืม ลืมให้ซื้องา
สิกินขนม ไม่กิน
ไม่รู้บ้านเรามีหรือเปล่า
บ่มี
ไม่มี เดี๋ยวจะ
ได้บ่ได้ อันนี้ก็เลยได้ <laughs> จอมเด้บ่ฮู้ แต่กันมีแต่ละเว้นแต่การแต่งานบ่ ผู้ซั่วก็ผู้ซั่วติ มาเบิ่งตามหาแต่แนวเป็นยังไงเว้นติ เอาเป็นว่าเอาเป็นแปลนมาเลยติ ลำไย ลำยอง ฝั่งนี้ก็รอไว้กินหมากปีหน้าฟ้าใหม่สิวะ จะออกปีหน้าก็บ่เป็นหมากเลยติ ชิบหายเลย จงไว้ให้มันออกมาดกๆ เต็มฝั่งนี้ฝั่งเดียวกัน เกือบน้อยเนาะ
ก็ถึงได้เอาสองลูก
สารพร้าวน้ำหอมนะอยู่นี่ เปลือกมันดิ มีเข้าป่าเลยบ่
มีเข้าป่าเลยแล้ว
ใช่ละ แนวใส่น้ำในมันกินเด้ แซ่บเด้ มื้อนี้มี นี่บ่ คันเหลืองอย่างดี สังกะสีบ่ เอาส่ำนี้บ่
เท่านั้นละ
เกลี้ยงเก่าเลยบ่
บ่ บ่ได้ใส่เปลือกมันดอก
ฮะ
ใส่แต่เนื้อมันดอก เปลือกมันบ่ได้ใส่
อ๋อ
<laughs> เวลาขูดมันสิเหี่ยลงว่าติ เหี่ยก็บ่เป็นหยัง
หึ เหี่ยก็บ่เป็นหยังบ่
เหี่ยก็ไม่เป็นไรหรอก
เอามา เอามา ใส่แนวสิใส่อัน อยู่ไส มาใส่
ที่มันเหี่ยไม่ได้ตั้งใจใส่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
แค่ที่มันหลง มันร่วง
อ๋อ หลง บ่ได้ หลง บ่ได้
ไป ไม่ใช่ว่าจะเอาไปใส่อย่างนั้น
<laughs> บ่ได้ บ่ได้ เขาก็เห็นไอ้ ใครนะ อัน ไม่ใช่เธอหรือเปล่า มักทำหยัง ที่มักเอาเปลือกนี่ไปเผาแล้วไปใส่หยังให้มันดำเนี่ย
ฉันนี่แหละทำขนมเปียกปูนไง
เบิ่งแม่ มันกินสะอาดดีๆ มันจะมักให้มัน
เอาอันนี้นะ
เอาเชื้อเอาไปเผาไฟมาใส่เพื่อจะเป็นก่อโรคมะเร็งได้ในอนาคตบอก
เอาน้ำใสมานะ ไม่ได้เอาที่มันมีตะกอนนะ
เหรอ
เอาใสๆ เลยนะ แต่มันดำ
ความหมายคืออยากได้สีมันว่างั้นเถอะ
เออ สมัยโบราณเขาก็ทำอย่างนั้นแหละ ไม่เอาดิ มันไม่หอมดิ
เหรอ
เออ
โอ้ มาตรงบันไดฮะ สมัยของมื้อนี้เด้ มีแต่สารหยังสำเร็จรูป เคมีใส่บ่ของมื้อนี้ฮะ มันพอกินอยากไปเร็วของมื้อนี้บ่ฮะ
เออ
สมัยก่อนค่อยมีสารพิษเจือปน
ก่อนก็เผานี่แหละ กาบมะพร้าวนี่แหละ ทำขนมเปียกปูนสีดำ
ถ้าสีขาวเด้
สีขาวก็ไม่ต้องใส่อะไรดิ
บ่ ชมพูเด้
ชมพูก็ใส่เฮลซ์บลูบอยดิ
ถ้าเหลืองล่ะ ดอกไม้
เหลืองก็ใส่ฟักทองดิ
โอ้ บ่ได้ บ่ได้ เขียวนี่แม่
เขียวก็ใบเตยไง เออ เนี่ย เดี๋ยวก็มีใบเตยใช้แล้วนั่นน่ะ ปลูกแล้ว
ขึ้นอยู่บ่
ขึ้นอยู่
จ้ะ มันก็เห็นอยู่ข้างใต้หั่น ลุงปลูกมาให้เต็มเลย เห็นแล้วมึงไปเอาตะไคร้ เออ เตรียมอยู่ทางลงไปหม้อๆ นี่ เออ สุมเขียวกรุบเต็มเลยเนาะ บ่ฮู้สิเตยซื่อๆ หรือเตยหอมเท่านั้นแหละ อยู่เด็ดเบิ่งนะ ค่ำเอากำขึ้นมา เอาเลยบ่ โซโยคะโตโลกาลิโซเลยบ่ บ่ได้ บ่ได้ เบิ่งดู แตะอยู่บ่
เอ้ย ให้มันแตกสวยๆ หน่อย มันจะได้ขูดง่ายๆ
หั่นระเบิดมันสิแตะให้ตามสเปคต้องการอยู่บ่ฮะ แต่หน้าคานลำ พวกมันคอยจ้องบ่
ทำสามช่าอยู่นั่นแหละ มันก็แตกไม่สวยหรอก
เหรอ เฮ็ดแนวใดมันจั่งแตกสวยซั่น ฮะ
ก็ทำโป๊กโป๊กเดียวไปเรื่อยๆ
เหรอ
สามช่ามันก็แตกผิดรูป
เอาเลย เอาเลย ไม่บอกกันเลย
น้ำ <laughs> น้ำน้อย
เหรอ ของแท้เห็นเนาะ แซ่บหวานน้ำน้อย
อย่าให้ปลายมีดถูกน้ำนะ
เหรอ
มันเปรี้ยว
เอาปลายมีดตรงใส่น้ำเลยบ่
มันจะเปรี้ยว
เอาอยู่นี่วะ ใส่มาลองดู
หวานไหม ไหนดูสิ
พอกินเล่นได้ จืด
จืดไม่หวานเลย
ขี้ค้อนดอกบ่ นี่ นี่ทิ้งซะเลยบ่เบิ่ง บ่หวานบ่ บ่หวานบ่ ทิ้งซะเลย
เธอก็ไม่ถั่งลูกอ่อนๆ มันลงมาไว้กินสักลูก
เอาเลย เอาเลย ก็มันถั่งได้นี่ ไม่เห็นเหรอ นี่
อันนั้นมันลูกแก่
คักงามปานนี้เหรอวะ
งามอยู่ โอ้
พอจะลอง ดูสิ ตัวนี้จะเป็น อันนี้หวีเข้าปากบ่
เททิ้งก่อนอันนี้ เออ มันไม่
ใช่ไหม อ๋อ คือมันบ่ โอ้ จะทิ้งน้ำเยอะ ใส่ ดูสิทุกคน อื้อหือ
หลอกอีกแล้วนะเนี่ย
ขี้ค้อนดอก หวีเข้าปาก
จืด
บ่ได้ บ่ได้หั่น บ่ได้ บ่ได้หั่น บ่ได้ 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 บ่ได้